สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พามาพบกับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของอำเภอพิปูนนะครับ อ่างเก็บน้ำคลองดินแดงครับผม นี่เป็นบรรยากาศที่ฝนเพิ่งตกใหม่ ๆนะครับ หมอกลงครับปกคลุมยอดเขาบริเวณเทือกเขาหลวงนะครับ บรรยากาศฟินมากครับ อากาศเย็นสบายมากนะครับ บนสันอ่างเก็บน้ำนี่ก็เป็นถนนดำนะครับ พื้นเรียบสนิทพร้อมไฟส่องสว่างสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้สัญจรเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ ได้มารับอากาศเย็นๆ ได้มาออกกำลังกายกันครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นบริเวณโดยรอบนะครับ ที่เห็นไกลๆอยู่โน่นนะครับ เป็นเทือกเขาหลวงนะครับ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับหมอกลงนะครับปกคลุมยอดเขาเหมือนกับอยู่ต่างประเทศเลยครับ อากาศดีฟินมากเลยครับ เชิญมาเที่ยวมาสัมผัสอากาศแบบนี้กันได้นะครับ ที่ตำบลเขาพระอำเภอพิปูนนครศรีธรรมราชครับ